สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้เดี๋ยวจะพาไปเที่ยวชมทุ่งนานะคะ เดี๋ยวจะพาไปปลูกมะม่วงนะคะ เราได้มะม่วงมาสองต้น ไปกันเลยค่ะ มาค่ะ ถึงแล้วค่ะทุกคน
ต้องมีคนไปเอาเฟืองแน่นอนอ่ะ
นี่คือนาของเรานะคะ
เดี๋ยวหนูไปอ่ะฮะ
ไปใส่
ไปฟ้า
ไปใส่ลูก สิย่างไปบ่
ผ่านฟ้าไปไหม
นี่ตัวนี้เป็นต้นไผ่นะ แต่ว่าต้นไผ่มันบ่ค่อยมีหน่อปานใดอุ้ยนี่หน่อหนึ่ง นี่หน่อหนึ่ง ห้อยตัดไปแล้ว นี่พี่น้อง สองหน่อเนาะ
ไม่มา ใช่กลัวเขาขอบคุณค่ะ
เป็นหน่อบ่ค่อยดีปานใดพี่น้อง มาค่ะ มื้อนี้มาหน้าด้วยค่ะ มื้อนี้ออกมาหน้า เสียมาปลูกบักม่วงจ้ะ นี่ได้บักม่วงมาพี่น้อง ได้บักม่วงมาสองต้นพอมาขุดหลุมไว้ให้นี่ เป็นมะม่วงน้ำดอกไม้สีทองนะคะนี่ต้นที่หนึ่ง มาดูต้นที่สอง ต้นที่สองเด้อค่ะเด้อ นี่ต้นที่สอง ว้าว วันนี้เราก็จะมาลงมือปลูกนะคะ
ว่าหนูไปฟาร์มดีกว่าไปดูของคนจะทำอะไร
เอาลงหลุมเลย นี่ ลึกลึกไปไหมน้อง
พอดีอยู่มั้ง
ดกดกเด้อ ดกดกเด้อ ดกดกเด้อลูก
ตื่นไปบ่พอดีละ
มันเอียงอ่ะ อ่ะพ่อปิด
น้องไปเบิ่งก็นั่งมันเลยมา
หายแล้วเขาสิว่าเห็ดตัวเดี๋ยวนี้
อาทิตย์หน้าก็สิมาอีกเลยนี่
อืมปลายฟ้ามาเรียนอยู่นี่เลย
เออ อาทิตย์หน้ามาได้ไหม
อะไรอ่ะ
โอ้ย มันบ่อันนี้หายน้ำก่อน
โอ้ยพ่อหนูอัน
หายน้ำก่อน
อ่ะ
มันต้องเอาใหม่ไปออมบ่วะ วิดีโอด้วย ถ่ายวิดีโอด้วย
ถ่ายแล้ว
อุ้ยจะได้แล้ว เสียงเริ่มมาแล้ว
เฮ้ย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 
ฮะนิ่งแล้วบ่จ้า
อืม
วิดีโอแบบนี้
โอเค
อ๋อ